สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Mimic Fanmade กันต่อนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า teraphobia กันนะครับ เริ่มเลยครับ ตอนนี้มีแค่ chapter เดียวครับผม start solo เลยนะครับ แล้วก็โหมดเดียวด้วย ต่อโหลด เกมเริ่มแล้วครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ในการเข้าเล่นนะครับ ปีศาจงูมันเคลื่อนที่เร็วมาก ตรงนี้อาจจะปลอดภัย ช่วงแรกครับ ให้คุณผู้ชมผลักก้อนหินออกไปครับ เรียบร้อย จากนั้นไปต่อครับผม ก้อนหินหนักมาก อาจจะต้องตามทางลูกศรไปในการสำรวจพื้นที่นะครับ ตามทางไปเลยครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้าโดนพวกคนมันจะช้านะครับ เคลื่อนที่ช้า ลักษณะตัวแมพค่อนข้างมืดเหมือนกันนะ บ่อน้ำอาจจะมีสารพิษ อาจจะต้องข้ามสะพานที่หักขึ้นไปนะครับ รับเร็วอยู่นะ แปลไม่ทัน ตรงไปเรื่อยๆเลย อย่าตกครับ ตกตายเลยครับผม
Oh no!
ภาพในเกมนี้ถือว่าสวยมากเลยครับ ให้บรรยากาศแบบอยู่ในป่าดงดิบประมาณนี้เลยนะครับ มืดๆตามทางไปเลยครับ แล้วก็ในช่วงแรกที่ผมเล่นเกมนี้ก็ยังไม่มีตัวระบบวิ่งในช่วงต้นเกมนะครับ ผมจะต้องใช้เวลาเดินนานเลยทีเดียวครับ กว่าจะไปถึงจุดหมายได้ ให้เดินตามทางไปเลยนะครับ พอมีตัววิ่งนี่ก็จะเร็วขึ้นมากเลย แล้วก็ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ผมกลับบ้านเย็นตลอดนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือเกม Roblox ล่มด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ คลิปนี้ผมอ่านวันที่ห้านะครับ
Okay.
ตามทางไปเลย รูปแบบเกมถือว่า แล้วก็จะมีการอัปเดตครับ ทีนี้คุณผู้ชมสามารถตายได้ไม่จำกัดครั้งนะครับ ในช่วงแรกที่ผมเล่นเขาก็จะมีจำกัดจำนวนชีวิตด้วยนะ ที่นี่ที่ไหน เดี๋ยวขึ้นไปอาจจะมืดหน่อยนะครับ ค่อยๆแสบไป ตรงไหนวิ่งได้ก็วิ่งครับ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วนะ อีกนิดเดียว โอเคครับ ทีนี้ก็จะเข้าวาร์ปครับผม มาถึงแล้วนะครับ ในมุมนี้ผมชอบมากนะ ตอนนั้นจะเป็นหมู่บ้าน คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ ภารกิจให้เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ไปเรื่อยๆ นี้ก็จะเข้าสู่ภารกิจแล้วนะครับ มีคนคอยต้อนรับเราอยู่ครับ มาแล้วครับ ผีชุดแดง เริ่มแล้ว ภารกิจด่านนี้ครับ ให้คุณผู้ชมครับ ไปหยิบแฉลงมาพังท่อนไม้แล้วก็เอากุญแจไขประตูนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ จังหวะนี้ไปเลย แล้วรีบเข้าทันที เร็ว เร็วมากครับผม ถ้าจะเล่นแบบ safe นะครับ ให้คุณผู้ชมเปิดประตูทางขวาก่อน เมื่อเข้ามาถึงนะครับ ให้ทำการหยิบแฉลงก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น step step นะครับ เก็บทีเดียวกันไม่ได้นะครับผม จังหวะนี้ก็ตามไปเลย อุ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ ตามไป รอมาก่อน จังหวะนี้ก็ไปได้ ว้าว ว้าว เสี่ยงเกิน ก่อนที่จะพังแผ่นไม้ครับ คุณผู้ชมจะต้องเปลี่ยนเป็น crowbar ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะพังแผ่นไม้ไม่ได้ครับผม แล้วก็ทำให้ครบทั้งสามอันเลยนะครับ cooldown ช้าอยู่นะ อีกอันเดียว เรียบร้อย จากนั้นก็ไปเอากุญแจต่อครับ จะต้องกด E ยืนยันก่อนนะครับ กลับไปที่เดิม ดูจังหวะผีเหมือนเดิมนะ รอบนี้ผมจะทำแบบ safe แล้วกันนะ ให้คุณผู้ชมดู รอมาก่อน เมื่อเข้าไปครับ เปิดประตูนี้แล้วก็รีบเข้าไปทันทีครับ อันนี้แบบ safe ครับผม สอง step ไปต่อ หยิบกุญแจ รึบ รอให้ผีเข้าไปข้างในเว้ย มาเดินสุ่มนะ ตามหลังไป รึบ เรียบร้อย เปิดประตูได้เลย รอโหลด ทีนี้ตัวละครก็จะหนีลงมาจากข้างบนนะครับ มาอยู่เหมือนชั้นใต้ดินครับ ผู้หญิงคนนั้นดูน่ากลัวนะ ฉันหวังว่าที่นี่จะปลอดภัยนะ มันไม่ปลอดภัยนะสิครับ เพราะว่าเธอยังตามมาหลอกหลอนครับ มาแล้วครับ กลายร่างเลยครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งครับผม จัดเต็มมาก ลุย รอบนี้จะง่ายเลยนะครับหลังอัปเดตตัวละครวิ่งได้ ถ้าเป็นแบบเก่าก็เหมือนเดิมครับต้องค่อยๆเดินแบบอย่างเงี้ยครับเดินไปเรื่อยๆสัมผัสบรรยากาศเอา แล้วก็ถ้าเล่นกันหลายคนครับแนะนำให้คุณผู้ชมอย่าแย่งกันเปิดปิดประตูนะครับ จะทำให้เสียหลักในการที่ผีมาโจมตีเราได้นะครับ วิ่งไปเลย อันนี้อาจจะต้องวิ่งแบบพอดีพอดีนะครับ ค่อยๆไป โอ้ติดอย่างเงี้ยมันจะข้ามไม่ได้ครับถ้าเป็นของต้นฉบับมันจะวิ่งขึ้นได้ครับผม ได้ถึงแล้ว วันสบายเลยครับ
Wow!
เล่นได้ง่ายขึ้น เรียบร้อย ดูตัวผีก่อน นี่ครับตัวผี เดี๋ยวผมรอให้มาใกล้ๆแล้วกัน มาแล้วครับอันนี้แบบว่าเต็มตัวเลยนะ โอเคครับไปต่อ มาครับอันนี้ก็ จะเจอกับผีตัวใหม่นะครับเป็นตัวโครงกระดูก ภารกิจในด่านนี้ให้คุณผู้ชมหยิบกุญแจทั้งสามดอกนะครับ มาไขตรงนี้ครับโดยดูจังหวะผีดีๆนะครับแล้วก็ผีตัวนี้บางทีก็จะติดบั๊กนะครับ อาจจะอันตรายหน่อย โดยดอกแรกนะครับจะอยู่ทางขวามือ ไปเลยครับ เพื่อความปลอดภัยโอ๊ยมาแล้วหรือเปล่ามันจะสั่นตลอดเวลานะครับ ดูจังหวะดีๆเนี่ยวึบ ต้องหามุมหลบนะครับบางทีจังหวะผีเห็นได้ครับมันจะจะเข้ามาโจมตีได้อยู่ ไม่วกกลับครับ ดอกแรก สามดอกนะ กับทางเดิมต้นไม้หลบได้ครับ โอเค เหมือนเขาก็จะปรับปรุงบั๊กตรงนี้นะครับแต่ก็จะมีติดบ้างครับข้างบน อืม ยาวๆยาวๆดอกที่สองจะอยู่ด้านในนะครับ เพื่อความปลอดภัย นี่ครับอยู่ห้องนี้เลย มาแล้วมาแล้วหลบครับตรงนี้ปลอดภัย พยายามอย่าให้ศัตรูเห็นครับจะสามารถโจมตีได้อุ้ย โดนเฉย ต้องเอาตัวชิดๆหน่อยครับอันนี้คือผีก็คงไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ ขอใช้เป็นตัวนี้นะครับเพราะเมื่อกี้ถ้าใช้เป็นตะเกียงสีฟ้านี่มันจะกระตุกมากๆเลย ในแบบนี้ ปึ๊บ เออ สูตร นี่ก็ต้องรอให้ลงไปครับไม่งั้นไปต่อไม่ได้ ไปเลย กลับที่เดิม แต่มีหน้าสำคัญนะครับหลบแบบนี้ น่าจะปลอดภัย ปึ๊บ คือมันสั่นตลอดครับ แต่โอเคนะถ้าเขาแก้บั๊กให้ ไม่แบบว่าผีค้างก็โอเคเลยเว้ย กระเด็นเลย บางอัน cutscene บางอันก็ไม่ cutscene นะครับ ในแต่ละรอบ หลบครับมุมเดิม ติดวนเว้ย เอา ค่อยๆไปแล้วกัน มุมนี้ครับต้องยืนแบบนี้เดี๋ยวยืนข้างเดี๋ยวโดนอีก เว้ย เหมือนจะบังนะครับมุมนี้อย่าหลบดีกว่าแนะนำให้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ รอรอรอ รึบเว้ย กระเด็นไกลมาก ดีๆแล้วดีๆแล้ว อันนี้ตายหลายตัวแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับหมวดนี้ตายได้ครับหมวด normal เอ้ย จังหวะกวนเวอร์ ลงไปรีบเลยครับจังหวะนี้ อันนี้อย่าหลบครับ ยังทันอยู่แต่ไม่น่าหมด ค่อยๆไป หลบในนี้ดีกว่าดูปลอดภัยกว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดดไปเลยนะ ไปเลย มันไม่เห็น แล้วก็จบภารกิจทันที รึบตัวเกมฮาวาร์ป จากนั้นให้คุณผู้ชมไปตามทางได้เลยครับ นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันจำไม่ได้เลยว่าเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคเจอทางออกแล้ว ก็จะเป็น cutscene นะครับ ตัวมือครับ ในด่านต่อไปที่จะต้องเจอ รออย่างเดียวครับ ต้องมาชนประตูด้วยลืม ทำไมประตูไม่เปิดนี่มันคือความฝันใช่ไหม จากนั้นก็รอเลยครับ ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกนี่รู้สึกแบบว่ากลัวเลยนะ อะไรมันจะมาโผล่ตรงเรานะครับเนี่ย มีลูกเล่นด้วยนะครับ ว้าว ดูกันต่อครับ มาถึงโซนตายแล้วนะ ที่นี่ที่ไหน พร้อมครับในช่วงแรกให้คุณผู้ชมวิ่งตามทางมากดสวิตช์ตรงนี้นะครับเมื่อกดปุ๊บตัวดวงตาจะทำงานทันที ห้ามให้มันส่องนานนะครับจะทำให้คุณผู้ชมตายทันทีครับ จะมีเวลาให้อยู่ประมาณสักวิสองวิประมาณนี้ครับ ปึ๊บมาแล้ว ให้หลบตามแสงไฟนะ ไปเลยปึ๊บ เร็วมาก มืดแล้วก็ไปเลยครับไม่ยาก แล้วมากดสวิตช์ตรงนี้ ประตูตรงนั้นจะเปิดครับกลับทางเดิม นี่จะเป็นไฟสีแดงแล้วครับมองยากขึ้น ปึ๊บหลบมุมนี้ ให้มืดก่อน ไปเลยครับจังหวะนี้ปึ๊บ สองสเต็ป ไปเลย มุมนี้กดได้เลยครับ เมื่อผ่านด่านนี้ครับตัวเกมจะทำการโหลดก่อนครับผม ถึงโซนสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเราทำได้เมื่อเราออกจากที่นี่ได้แล้ว แล้วทำไมรถมันหยุดล่ะ งานเข้าครับรถเสียกลางทางครับผม ฉันคิดว่าจะต้องหาชิ้นส่วนมาประกอบรถนะโอเคเลยครับ นี่ก็จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับของแมปนี้ สามารถใช้ตะเกียงได้เลยครับโดยการกด G ได้แล้วได้แล้ว อาจจะมีการบั๊กนิดนึงครับ เริ่มเลยครับ ให้ไปตามแสงไฟเลยครับสองจุด อันนี้ผีในด่านนี้นะครับ ผีเจ้าสาวครับผม ค่อยๆไปเฮ้ยติดวิ่งไปเลยดีไหมไม่กล้าเสี่ยง ตามหลังได้ครับไม่วนลักษณะการเดินของผีก็จะวิ่งตรงวิ่งซ้ายวิ่งขวาครับ วิ่งตรงก็ออกซ้ายเลยแล้วกันครับ เรารีบเข้าไปหยิบชิ้นส่วนเลยครับ หยิบให้หมดทุกชิ้นเลยครับผม ถ้าเล่นคนเดียวจะลำบากนิดนึงนะครับในการกะจังหวะผีอันนี้ให้คุณผู้ชมใช้ความรู้สึกนะครับว่า เมื่อกี้ผีมันวิ่งตรงไปครับอันนี้มีชิ้นเดียวครับในนี้ เราก็รีบออกทันทีครับ น่าจะเดินกลับมาแล้วมั้ง ตอนโหลดนี่สำคัญนะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาน้ำมันไปเติมก่อนแล้วกัน ดีนะครับที่ซ่อมรถเป็นนะครับไม่งั้นไปต่อไม่ได้เลย ohmza การช่างนะครับ ได้น้ำมันมาแล้ว นี่ครับมันจะมีจุดต่างๆให้คุณผู้ชมซ่อมแซมนะครับอาจจะต้องเล็งดีๆหน่อย ทำการเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ด้วยนะครับแล้วกด E อาจจะมืดนิดนึงนะครับปึ๊บ ก็จะเป็นแอนิเมชันท่าทางในการที่เรากำลังซ่อมแซมรถนะครับ แต่ในมุมเติมน้ำมันนี่ไม่เห็นครับผม เรียบร้อย อันนี้ก็จะเหลือจุดเดียวนะครับที่เป็นสีแดงๆนะครับจะเป็นชิ้นส่วนล้อรถแล้วก็พวกแบตเตอรี่ครับผม จังหวะที่ดีที่สุดนะครับผมคิดว่าน่าจะให้ ตัวผีนะครับเข้าไป ทางตรงนะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงนี่ กะยากเหมือนกันนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กะยากมากเลย ให้มาใกล้แล้วผมจะกดละกัน ลักษณะผีมันจะได้วนนะครับ เฮ้ยกดดีดเร็วมาแล้ว รึบเร็ว เกือบ เกือบตายในคัสซี่แล้วนะ เดี๋ยวก็วัดดูกันว่าผีมันจะวกกลับหรือวิ่งตรงไปนะครับ เก็บให้หมดเลยครับล้อมีสี่อัน ดูให้ทั่ว นี่เป็นมุมวัดดวงเลยนะ แต่ก็เหมือนเดิมครับตายได้ครับมาเก็บใหม่ได้ตลอดเวลา ปึ๊บ โอ้โอ้ไปเลยครับจังหวะนี้ เกือบครับชันนิดนึงน่าจะโดนตอนวาพอดี ค่อยๆวิ่งนะครับแล้ววิ่งไปต่อห้ามสีแดงทันทีนะครับ ออกขวา ทัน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 เรียบร้อย เกือบไม่รอดครับผม ครบทุกชิ้นครับทำการซ่อมแซมให้เรียบร้อย มาครับ ทีละชิ้นเลยนะครับแบตเตอรี่ทำการใช้ จะต้องเปิดฝากระโปรงรถก่อนนะ โอเคนี้เห็นคัตซีนนะครับ ล้อก็ทีละล้อเลยครับ สอง สาม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยปิดฝากระโปรงรถเลย ขึ้นรถกันเลยครับ เท่านี้ก็จะเป็นการจบในด่าน teraphobia เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากจบเลยนะครับผม โอเคเลยอันนี้ก็ทำออกมาดีครับ แต่ผมชอบตอนจบแบบนี้นะมันแบบมุมมองเอียงๆเท่ๆดีครับผม แล้วคุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญเลยนะครับแล้วก็ได้รับตะเกียงไปใช้กันเลยนะครับ โอเคครับผม งั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ได้แล้วนะครับตะเกียงในด่าน Chapter หนึ่งนะครับลักษณะก็จะเป็น มือออกมาจากตะเกียงนะครับแล้วก็ให้แสงสีฟ้าครับผม รูปทรงโอเคเลยครับ ส่วนในตัวแมปนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างมากเลยนะครับในส่วนตัวผมเพราะว่า ตอนที่ผมเล่นนะครับผมถ้าเอาตะเกียงนั้นไปใช้ในด่านแรกๆที่ผมเล่นนี่คือตัวเกมนี่กระตุกเลยนะครับผม
Oh no!
แล้วก็รอดูอัปเดตต่อไปของเกม teraphobia กันนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ